สวัสดีค่ะฟรีสตูดิโอสตูดิโอนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีของคลิปนี้มาแจก Wallet นะคะ เพราะว่า อืมฟรีสตูดิโอไม่ได้แจกมาก็ค่อนข้างนานแล้วหลายวันอยู่ วันนี้ก็เลยมาแจกให้ละกัน เพราะว่าบางคนก็ ชอบนะคะ ชอบที่จะร่วมกิจกรรมการแจก Wallet แบบนี้ แต่บางคนก็ไม่ได้แล้วก็หัวเสียกันไป อยากให้คิดว่ามันคือกิจกรรมอะค่ะนะ มันเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆ ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่ต้องซีเรียส วันนี้ไม่ได้วันต่อไปเราก็อาจจะได้ก็ได้นะคะ ยังไงก็ถือว่ามันเป็นน้ำใจละกันนะ เอ่อสี่สิบละกัน วันนี้จะแจกอยู่ที่ สี่สิบ บาท ประเภทการสุ่มเหมือนเดิม จำนวนผู้ที่ได้รับซองมีทั้งหมด สามสิบแปด คนนะคะ อ่ะโอเค อันนี้สร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไว้นิดนึงนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแล้ว ไม่ได้ไม่ทัน ถ้า จะบอกว่าไม่เลิกติดตามแล้ว เพราะว่าไม่ได้ซองก็ <laughs> ก็ไม่รู้จะบอกยังไงก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่าจุดประสงค์ที่ทำช่องขึ้นมาเพื่อที่ว่า จะสอนวิธีการหาเงินออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถอนเข้า สตังสตังโป ถอนเข้า Bitkub ถอนเข้า PayPal ถอนเข้า Wallet หรือแม้แต่การถอนเงินเข้าช่องทางอื่น เพื่อที่ว่ามันจะเป็นการหาเงินอีกช่องทางหนึ่ง อาจจะได้มากได้น้อย มันก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการที่เราทำงานประจำหรือน้องๆนักเรียน ก็ยังมีเงิน มาจ่ายค่าเน็ตจ่ายค่าขนมของตัวเองได้บ้าง อันนี้คือจุดประสงค์หลักในการทำช่องนะคะ การแจก Wallet ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันเป็นน้ำใจ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าใครที่ ยังไม่เคยได้ก็เอาใจช่วยละกันนะคะ แต่ถ้าใครบอกว่าเอ้ยก็ไม่เอาละไม่สนใจละ หาเงินเองดีกว่า อันนี้ก็ดีใจด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากช่องเลยละกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Money ออนไลน์หรือ Free Studio สองช่องนี้แนะนำวิธีการหาเงินออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ ส่วนช่องใหม่อีกช่องหนึ่ง อืม เป็นช่องที่ถ่ายปกติทั่วไป มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูก็ฝากกดช่องใหม่ด้วยนะคะ ลิงก์ช่องใหม่นุชลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ อ๋อลืมบอก <laughs> ลิงก์กิจกรรม เดี๋ยวนุชปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ ลิงก์กิจกรรมปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์ตอน เก้าโมง ยังไงก็ขอให้ได้กันนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ